สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครูเบิร์ตมีคำถามมาถามนะครับว่าพรุ่งนี้หนูมีเรียนไหม ถ้าหนูอยากจะถามเพื่อนแบบนี้เป็นภาษาจีน หนูจะต้องพูดอย่างไร ใช่แล้ว ในคลิปนี้เราจะมาเรียนประโยคที่ถามว่า明天你有课吗ถ้าหนูพร้อมแล้วก็เริ่มเรียนกันเลย ก่อนอื่นหนูจะต้องรู้คำศัพท์กันก่อนนะครับ คราวนี้ครูเบิร์ตจะเล่าเรื่องสนุกๆของอักษรจีนให้ฟังอีกเช่นเคย เมื่อฟังแล้วให้ลองพูดตามไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลย หมิง มาจากภาพของความสว่างของดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ เดิมจึงแปลว่า สว่าง แต่ในบทเรียนนี้จะแปลว่า พรุ่งนี้ หมิง โม หญิง หมิง หมิง เทียน มาจากภาพของท้องฟ้า เดิมจึงแปลว่า ท้องฟ้า แต่ในบทเรียนนี้จะแปลว่า วัน เทียน เธอ เยน เทียน เทียน โหย มาจากภาพของการมี เดิมจึงแปลว่า มี โหย โหย เหม มาจากภาพของมือที่คว้าน้ำเหลว เดิมจึงแปลว่า ไม่มี เหม โม เอ๋ เหม เหม เคอ มาจากภาพของการพร่ำสอนจนเกิดผล เดิมจึงแปลว่า วิชาเรียน เคอ เคอ เออ เคอ เคอ เจ๋ มาจากภาพของคนนั่งคุกเข่า แต่ในภายหลังถูกยืมนำไปใช้สื่อความหมายว่า ตอน ช่วง และในบทเรียนนี้จะแปลว่า คาบ เจ๋ จี เหย เจ๋ เจ๋ ชิว เดิมแปลว่า พัก ชิว ชี ยู ชิว ชิว หมิงเทียน แปลว่า พรุ่งนี้ หมิงเทียน หมิงเทียน 没有แปลว่าไม่มี没有没有上课แปลว่าเข้าเรียน上课上课中文课แปลว่าวิชาภาษาจีน中文课中文课休息แปลว่าพักผ่อน休息休息上午แปลว่าตอนสาย上午上午下午แปลว่าตอนบ่าย下午下午ตอนนี้หนูๆรู้คำศัพท์กันแล้วนะครับคราวนี้เรามาลองฝึกพูดประโยคกันบ้างนะ ฟังบทสนทนาสั้นๆแล้วลองพูดตามครูเบิร์ตได้เลยนะครับ แล้วลองสังเกตดูด้วยนะครับว่าคนที่มีเรียนกับคนที่ไม่มีเรียนเขาจะพูดกันยังไงบ้าง明天你有课吗？明天你有课吗？有，我明天上午有中文课。有，我明天上午有中文课。明天你有课吗？明天你有课吗？没有，我明天休息。没有，我明天休息。ในคลิปนี้เราได้เรียนวิธีถามว่าพรุ่งนี้มีเรียนไหม อย่าลืมลองถามเพื่อนๆด้วยนะครับว่า你喜欢上什么课แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ 再见。